หลวงพี่เอ๋ยลมหายใจกำลังคอน ใจสิขาดร้อนร้อน หูตาห่อนบ่เห็น หายใจลงบ่ทั่วท้องคือสิมอยละแมงลง น้องนี่หลงหักอายแต่แรกพบประสบกัน จนถึงวันกายาสุด สิมิงมอละนัง มวย เศร้าถึงสวยจนเที่ยง ตะเว้นเอียง ฮอดตอน บ่าย คืนเดือนมืดเดือนงาย นอนหลับไปตื่นหอดเศร้า บ่ลืมเจ้าโทเม็ดงา มีหักเดียวเทียมทอฟ้า ประเมินค่าบ่มีไหว ล้นหัวใจลาวดี แม่นบ่มีอีหยังเท่า มักแต่เริ่มเป็นสาว จนว่ากายา เท่า หากบ่เคยบางเบา ยังมักเจ้ายังหนัก หน่วง หอบความหักไปในสวงกินยายัง บ่สวงใด อาการไข้ตื่มทวี หลวงพี่เอ๋ย เอ้ยพี่ นางดีใจแล้วละอายถ้าพี่บ่มาลวง นางก็มีแห้งคิงถ้าพี่ใส่บ่มาตุ่ม ขั้นไม่สมใจน้องใจนางเอ้ยบ่อยากห่าง สมใจนางบ่อยากห่างไกลข้างห่างพี่ใส่ โอ้ยเด้หนอนางเลยเห็นมอมอายต้นพี่สังงามงดเด้หนอ สั่งมางามเอาเหลือสีลื่นคนทั้งไข่ มองทางขัวดอกทางซ้าย มางามหลายเทนอ โอ้ยเดนอพอปัญญาจุป่าโอ้ยลงย่อยสู่แผ่นดิน รุ่นนี้เอ้ยโอ้ยเนอ โอ้ยเดนอนางเหลียวเห็นแถบดินมองพี่งามไปหมดนอพี่เอ๋ย มองเห็นความงามงดออกอยู่ในเลือนลาง อันนี้บุญพลาสร้างของรุ่นนางได้มองเบิ่ง โอ้ยได้หนอเห็นแต่หึงน้องกะหูความงามอายดอกอยู่ใน รุ่นนี้อดบ่ได้ ส่วนเขาบอนนอนเตียงแน่นอ สินอนเฮียงกะดำคำคืนวันนี้ เลี้ยวมองโตดำปีภายในนั้นลูกคง ละสาวรุ่นนี้นาทนองนางเห็นอาย แม่นดังทอง โอ้ยน้อโอ้ยน้อ นะ โอ้ยได้น้อ เหลียวเบิ่งโตดำปีภายในน่ะลูกของสาวรุ่นนี้นาดน้องมองแล้วกะดังทอง คือจบคืองามแท้น้อเหลื่อมอยู่หยาบหยาบอยู่
โอ้ยสมเว้ามวนแท้รุ่นนี้เอ่ยถึงผู้จบถึงผู้งาม โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะจังสิได้ กาดำเอ้ยจังไดจังสิได้รุ่นนี้เนาะ
โอ้ยได้หนอคันเป็นพี่หักน้องไปบอกยามาขอพี่เอ๋ย มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เตียงเฮียง ซอน ละเงินบ่มีกะตำถอนบ่มีหยังกะตำสร้างพี่นางเอ๋ย เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนธูปไต่มาให้บ่ว่าหยัง รุ่นนี้นางบ่ตีอายแนวใดบ่ตีพี่พี่นางเอ๋ย กะดำเอ๋ยแม่นสิดำขี้หลีกะยัง ยอง ว่าแทงทองเอ๋ยว่าแทงทองเอ๋ย อายเอ๋ย ข้าเป็นอายหักน้อง ก็ให้ยามาขอสันตัว มาขอเอารุ่นนี้ไปอยู่เถียงเฮียงสอน เงินบ่มีกะตามทอนบ่มีหยังกะตามสร้าง เอาแต่ขันดอกไม้เอาแต่เทียนถูกไตมาให้บ่ว่าหยังดอกอายเอ๋ย
รุ่นนี้อย่าตัวอายเด้อ อายกลับเมื่อนี้อายสิไปบอกยามาสู่ขอ เงินบ่มีน้องกับบ่ได้ว่าสันบ่รุ่นเอ้ย
บ่รุ่นบ่ว่าดอกอายเอ้ย
โอ้ยคันสั่นอายสิลาเมื่อก่อนนะสั่น เลี้ยวบัดนี้ฟังก่อนสาวรุ่นนี้ โอ้ยอ๋อ อ๋อ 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 มาบัดนี้ขันเป็นท่าจังสันพี่สิสั่งดอกลาเมื่อได้ละน้อง พี่ศิลานุ่นนางสิห่างเคียงดอกฟ้อหน่อย ขันว่าสมสลาวซอยรุ่นนี้สีสักงาพี่ศิลานาดน้องสิคืนบ้านยานเฮา พี่สิไปปากบอกบอกให้จ้าดอกมาขอนี่แล้ว พี่เสี่ยวมังแทงเป็นนิ่งเมียน้องของอาย ขันเป็นสายสมอนน้องสาวรุ่นนี้แฟนของเพียงนางเอ๋ยนางคำเอ้ยคำสิขอลาเอ้ยทอนี้ โอ้ยวัน นามจังพบกัน สาวคนงามเอ้ย โอ้โอ้ โอ้